เนี่ยคลิปแรกที่เราไม่ได้ตอบเนี่ยเราอาจจะไปตอบคลิปที่สองคลิปที่สามเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยไม่ได้ดูคลิปจนครบที่เราทำก็เลยก็เลยก็เลยมีคอมเมนต์มาว่าแบบเออไหนจะบอกว่าไหนจะบอกราคาก็ยังไม่บอกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามารวบรวมรวบตึงในคลิปนี้กันเลยนะครับ โอเคสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแฟรงค์อีกครั้งหนึ่งนะครับต้องขอโทษจริงๆเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะยุ่งกับงานมากๆเลยเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตหลังจากที่เราเนี่ยได้ปลูกผมไปนะครับช่วงระยะเวลาตอนนี้เนี่ยก็น่าจะประมาณปีกว่าๆเกือบเกือบสองปีแล้วนะยังไงเดี๋ยวเราลองขึ้นภาพ before ให้ดูก่อนนะครับว่านี่คือสภาพก่อนที่เราจะไปปลูกผมคือจะบอกว่านี่คือสภาพเห็นป่ะครับทุกคนว่ามันจะเว้าเข้าไปลึกมากๆเลยตรงนี้เป็นรูปตัว เอ็ม เลยอย่างเงี้ยครับเมื่อก่อนนะฮะคือจะบอกว่าไม่ตัวเอ่อตัวเองเนี่ยไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีปัญหาในเรื่องของหัวล้านหรือว่าหัวเถิกเพราะว่าเราก็เป็นคนแบบเซ็ตผมใช้การเซ็ตผมบางอะไรเงี้ยฮะจนเราไปบวช จนเราไปบวชพอเราไปบวชเนี่ยมันต้องโกนผมนึกออกไหมครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าลายของผมเนี่ยมันเข้าไปลึกมากๆเลยนะก็เลยเองนะครับเราเดี๋ยวเราจะมาให้ดูผลลัพธ์ล่าสุดกันเลยนะครับนี่ก็คือผลลัพธ์ล่าสุดของแฟรงค์นะครับก็คือผมเนี่ยก็คือยังขึ้นหนาแน่น มากๆแบบไม่ดูข้างบนว่ามันแบบหนาแน่น คือตรงนี้เป็นผมปลูกหมดเลยครับแล้วนี่คือลายคือนี่คือลายของเขา นี่ลายผมข้างหน้าดูดิ คลิปก่อนหน้านี้ครับที่เป็นการรีวิวในสระน้ำเดี๋ยวจะลองเอามาแปะให้เดี๋ยวจะลองเอามาแปะให้ดูเป็นคลิปสั้นๆเพราะว่าเมื่อผมที่โดนน้ำแล้วเนี่ยมันจะเห็นลายผมที่ค่อนข้างชัดมากกว่าเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับทุกคนก็คือจะเห็นเป็นลายผมที่แบบโดนน้ำแล้วจะเห็นว่ามันแน่นมากคุณภาพของกราฟก็คือเนียนธรรมชาติแล้วก็สวยสุดๆเลยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดู นี่คือแอบเซ็ตผมมาเพราะว่าพอดีเดี๋ยวจะออกไปทานข้าวข้างนอกแล้วก็ยังมีเวลาอยู่ก็เลยเออเดี๋ยวลองมาทำให้ดูดีกว่าเนี่ยครับ ผลลัพธ์ล่าสุดเดี๋ยวให้ดูข้างหลังไหมคือเดี๋ยวให้ดูข้างหลังไหมว่าตอนนี้เนี่ยแผลข้างหลังมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราลองดูข้างหลัง นี่คือแผลข้างหลังนะครับก็คือ มันไม่เห็นแหละเอาจริงๆมันเห็นไหมฮะ เนี่ยให้ดูแผลข้างหลัง ก็คือไม่เห็นเป็นรอยแผลตอนนี้เนี่ยมันดีมากๆเลย happy มากๆเลยนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเราแล้วเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามสักทีเนี่ยคลิปแรกที่เราไม่ได้ตอบเนี่ยเราอาจจะไปตอบคลิปที่สองคลิปที่สามเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยไม่ได้ดูคลิปจนครบที่เราทำก็เลยก็เลยก็เลยมีคอมเมนต์มาว่าแบบเออไหนจะบอกว่าไหนจะบอกราคาก็ยังไม่บอกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามารวบ รวมรวบตึงในคลิปนี้กันเลยนะครับ ข้อแรก ปลูกมาเท่าไหร่แล้วปลูกที่ไหนนะครับ ของแฟรงค์เนี่ย ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท เป็นราคาเหมาทั้งหมด สามพัน graft แฟรงค์ปลูกที่คลินิกเกษาคลินิกเดี๋ยวจะลองขึ้นให้ดูนะครับ ที่เกศาคลินิกอยู่ตรงซอยพัฒนาการ ห้าสิบสาม ปลูกกับคุณหมอวิวครับ ก็คือทุกคนเนี่ยสามารถที่จะไปหาเพจของคลินิกเขาได้ใน Facebook นะ แล้วก็ลอง booking นัดวันเข้าไปปรึกษาคุณหมอเขาดู อย่างของแฟรงค์เนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณหมอก็ได้ประเมินว่าต้องใช้ประมาณ สามพัน graft อะไรเงี้ยครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราไปทำช่วงโควิด มันก็จะมีโปรโมชั่นบอกว่าเหมาเหมารวม สามพัน graft อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท แต่ถ้าเกิดว่าให้แยกออกมาตกเป็น graft เนี่ย graft ละ แปดสิบห้า บาทนะครับ เดี๋ยวลองคิดให้ดูเล่นๆว่า ถ้า graft ละ แปดสิบห้า บาท graft ก็คือตัวช่อที่ปักลงไปครับ เหมือนเวลาเราปักข้าวอะไรเงี้ย เป็นแบบช่อผมอะไรเงี้ยครับ แปดสิบห้า นะ ลองคูณกับ สามพัน graft อยู่ ราคาเต็มจะอยู่ที่แบบ สองห้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ เลยอะเออ คือค่อนข้างสูงมาก แต่โชคดีที่เราไปตอนช่วงโปรโมชั่นอะไรเงี้ยครับ ซึ่งหลายคนก็ถามอีกว่า แล้วอย่างผมต้องปลูกกี่ graft ต้องใช้เท่าไหร่อะไรเงี้ย เราเอาพูดตรงนะ เราไม่ใช่คุณหมอ เราบอกไม่ได้เลยว่าต้องใช้แต่ละคนเนี่ยต้องใช้กี่ graft แล้วก็มันอยู่ที่ความพึงพอใจของเราด้วยว่าเราอยากจะให้ลายผมข้างหน้าเนี่ยลงมาขนาดไหนอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแนะนำให้เข้าไปหาคุณหมอในคลินิกดีกว่า เพราะว่าคุณหมอเนี่ยจะอธิบายแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยได้ตรงแล้วก็ครบถ้วนมากกว่าที่เราพูดนะ เพราะว่าเราเองก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ เอ่อ คลินิกค่อนข้างสะอาดเลยครับ อยู่ตรงซอยพัฒนาการ ห้าสิบสาม ที่นี่พนักงานน่ารักแล้วก็คุณหมอน่ารักทุกคน welcome มากๆเลย แนะนำให้ไปนะครับ เกศาคลินิกนะครับ process ทั้งหมดในการทำนะครับ ตอนนั้นเนี่ยแฟรงค์ไปทำ process ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ระยะเวลาประมาณ หนึ่ง วัน อันนี้หมายถึงวันที่ทำนะครับ วันที่อยู่ใน operation นะครับ ครึ่งเช้านะครับ ก็คือจะเป็นการเป็นช่วงของการเตรียม graft ทั้งหมด ก็คือจะมีการไถผม มีการดึงช่อออกมา มีการทำเข้าแลบนู่นนี่นั่น ก็คือจะเป็นครึ่งเช้าทั้งหมด ส่วนครึ่งบ่ายก็จะเป็นการช่วงพักอาหารทานอาหารกลางวันนะฮะคุณหมอทางคลินิกเขาจะมีช่วงเวลาให้เราพักทานอาหารกลางวันสำหรับครึ่งเย็นเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงของการปลูก เลยช่วงของการปลูกเลยนะครับ ช่วงนี้ก็คือไม่ได้ไม่ได้เป็นการวางยาสลบนะครับ แต่ว่าเป็นการฉีดยาชา แล้วเราก็นอนไปยาวๆ นอนคุย นอนหลับบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็แป๊บเดียวก็เสร็จหนึ่งวันออกมาก็สวยเลย ไม่แน่ใจว่ายังมีสภาพแผลตอนเสร็จหรือเปล่า เดี๋ยวจะลอง insert ภาพให้ดูนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องโพกคาดผ้าที่ทางคลินิกให้มาเนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์ ผ้าเนี่ยให้มาเพื่อ ป้องกันการติดเชื้อเพราะว่าแผลเพราะว่าแผลเนี่ยค่อนข้างที่เป็นแผลใหม่นะครับแล้วก็จะมีการเขาเรียกว่ามีการเปิดแผลเปิดผิวหนังขึ้นมาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางคลินิกก็จะให้ผ้าเรามาในการโพกหัวนะครับป้องกันการติดเชื้อแล้วก็หลังจากนั้นประมาณหนึ่งเอ่อห้ามสระผมประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับแล้วก็หลังจากหนึ่งอาทิตย์เนี่ยทางคลินิกก็จะเรียกเราเข้าไปที่คลินิกเพื่อที่เป็นการไปทำความสะอาดแผลแล้วเขาก็จะทำใช้น้ำล้างนู่นนี่นั่นให้ก็เป็นการได้สระผมไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ process ก็ผ่านมาระยะเวลาประมาณสามเดือนจะบอกหลังจากหนึ่งเดือนแรกเนี่ยไปจนถึงเดือนที่สามนั้นเนี่ยก็จะเกิดสภาวะที่ชื่อว่า shock loss loss คืออะไร shock loss ก็คือว่า graft ผมที่เราได้ปักลงไปในหนังศีรษะครับ เราปักไปเพื่อจะเชื่อมเซลล์รากขนที่อยู่ในร่างกายของเราให้ออกมาให้ขึ้นออกมากลายเป็นผมจริงของเราเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมที่ปลูกเนี่ยก็จะหลุดออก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 ในช่วงระยะเวลา หนึ่งถึงสาม เดือนแรกนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนไม่ชอบหลายๆคนไม่ happy เพราะว่ามันจะมีการลักษณะคล้ายๆกับว่าเราจะกลับไปหัวล้านอีกครั้งหนึ่งแต่ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับเอ่อเขาเรียกว่าระยะการนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นระยะการของการ shock loss ที่มันจะหลุดออกไปนะครับก็เราสามารถเราสามารถที่จะใส่หมวกหรือว่าถ้าไม่ได้ออกไปไหนก็โอเคอยู่บ้านสบายๆอย่างในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่ได้ออกไปทำงานไม่ได้อะไรเงี้ยอยู่บ้านก็โอเคสบายๆหรือถ้าจะมีออกไปออกไปซื้อของบ้างก็สามารถใส่หมวกแก๊ปใส่อะไรอย่างเงี้ยได้แต่ว่า พยายามรักษาความสะอาดแล้วก็อย่าใส่ให้มันนานจนมันอับชื้นอะไรเงี้ยครับเพราะมันจะทำให้เกิดแบคทีเรียแล้วก็เกิดสกปรกกันเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับช่วงระยะเวลาผ่านไปไวมากนะครับแล้วหลังจากหนึ่งแล้วหลังจากสามเดือนนั้นเนี่ยหลังจากที่ขบวนการ shock loss เสร็จปุ๊บทุกคนทุกคนจะทุกคนจะ happy กับ moment นี้มากเพราะว่ามันจะเป็นผมจริงของเราที่ขึ้นมาทั้งหมดเลย ที่ขึ้นมาทั้งหมดเลยนะฮะหลังจากสภาสภาวะการ shock loss ก็คือจะเป็นผมจริงขึ้นมาละแล้วมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้นะฮะนี่ก็คือ นี่ก็คือผลลัพธ์ล่าสุดของเราเช่นกันนะครับมีคำถามว่าจะต้องทานยาตลอดไหมคือแฟรงค์เคยถามคุณหมอคำถามนี้นะว่าจะต้องทานยาตลอดไหมนะครับคุณหมอก็ตอบว่าคืออย่างเราเนี่ยเป็นคนหัวล้านจากพันธุกรรม จากยีน ดี เอ็น เอ เพราะว่าคุณพ่อเป็นคนหัวล้านใช่ไหมครับและสิ่งเดียวที่เราจะต้องต่อสู้กับพันธุกรรมได้ก็คือเราต้องทานยาเข้าไปนะครับจะให้ผมที่ปลูกเนี่ยอยู่ได้นานอยู่ได้คงทนและลดการขาดหลุดร่วงของผมเก่าช่วยเสริมสร้าง ให้ผมใหม่ที่ปลูกขึ้นมาเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับยาสองตัวที่ทานเลยนะครับก็จะเป็นตัวไฟนาสเตอไรด์แล้วกับแล้วก็เป็นเอ่อตัวไมน็อกซิดิลนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยก็เคยอ่านรีวิวมาเหมือนกันว่าคนบอกเขาบอกว่าการที่ทานไฟนาสเตอไรด์เนี่ยจะเอ่ออารมณ์ทางเพศหรือว่าสมรรถภาพทางเพศพูดง่ายๆคือเอ่อซึ่งง่ายๆคือน้องชายไม่ไม่แข็งอะไรเงี้ยครับสำหรับเรานะเราสำหรับเรานะ แฟรงค์ทานยาติดต่อกันหลายเดือนเหมือนกันนะครับ ก็ยังไม่ได้พบหรือว่าประสบปัญหาตรงนั้นสักเท่าไหร่ หรือว่าฮอร์โมน <laughs> หรือว่าฮอร์โมนเราอาจจะแรงอะไรเงี้ย แต่ก็ยังก็ สำหรับเรานะ เรายังไม่เจอแต่ว่าก็โอเคค่ะก็คือยังไงมันก็ต้องทานอ่ะ เพราะว่านึกออกปะเพราะว่าปลูกผมมาตั้งแสนกว่านึกออกปะถ้าเกิดแบบสุดท้ายแล้วมัน nothing อ่ะคือสุดท้ายแล้วกลับไปเป็นแบบเก่าอะไรเงี้ยมันเสียเงินเปล่าอะไรเงี้ยก็โอเค เป็นการเขาเรียกว่าเหมือนเป็นการเทรดกันแหละเนาะมันก็ต้องแลกกันมานะครับ แล้วหลังจากปลูกผมเนี่ยยังมีผมร่วงอยู่ไหมคือจะบอกว่าอย่างนี้นะครับ ผมเราอ่ะมันร่วงอยู่แล้วเป็นปกตินี่คืออย่างแฟรงค์เป็นคนนอนผ้าปูที่นอนสีขาว คือจะเห็นเลยว่าแบบมีผมร่วง แต่ว่ามันร่วงเป็นปกติของมันก็คือทุกทุกทุกคืนเนี่ยเซลล์รากขนมันจะมีการผลัดออกมาทุกๆคืนอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีการร่วงปกติไม่ต้องตกใจ แต่ว่าในบริเวณที่ปลูกเนี่ยยังไม่เจอผมที่หลุดออกมาช่อที่ปลูกที่หลุดออกมาอะไรเงี้ยครับคือคุณหมอเขาบอกว่า ช่อที่ปลูกลงไปโอกาสยากมากนะที่โอกาสยากมากนะที่มันจะหลุดออกมา มันที่โอกาสยากมากมันมันมันไม่ใช่เหมือนกับว่ามันไม่ใช่เหมือนกับว่าเราไปดึงแบบกอหญ้าแล้วมันปลุดออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับโอกาสยากมากให้กระชากแรงๆเนี่ย ให้กระชากเนี่ยดูดิกระชากจนริ้ว ริ้วเคิกกระชากแรงๆจนแบบคิ้วเลิกอย่างเงี้ยครับดูดิ ก็ไม่หลุดนะครับคือมัน เดี๋ยวดูมือก็ไม่หลุดนะครับเนี่ยดูกระชากให้ดูแรงๆเลยอืม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันมีโอกาสยากมากที่จะหลุดออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ช่วงนี้ใช้ยาสระผมของอะไรเนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยแฟรงค์ใช้อยู่สองตัวก็คืออันแรกเนี่ยเป็นของทางคลินิกของเกศาคลีนิกซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นการลดอาการอักเสบแล้วก็ลดอาการคันของหนังศีรษะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ใช้สลับกับอีกตัวหนึ่งก็เป็นของ Yves Rocher สักอย่างหนึ่งซึ่งเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการขาดหลุดร่วงของเส้นผมนะครับใช้สลับกันเพราะว่าถ้าใช้ตัวตัวยาอย่างเดียวเนี่ยจะทำให้หนังศีรษะแห้งจนเกินไปนะครับสุดนะครับว่าตอนนี้เนี่ยปลูกผมมาก็เกือบ เป็นระยะเวลาประมาณเกือบเกือบสองปีแล้วนะครับผลลัพธ์ล่าสุดคือจะบอกว่าพึงพอใจมากๆเลยและสำหรับใครเนี่ยที่ยังมีคำถามหรือมีข้อสงสัยนะครับตอนนี้เนี่ยทางเกศาคลีนิกเนี่ยเขาเปิดเป็นแฟนเพจนะครับให้เราสามารถพิมพ์เข้าไปคุยกับคุณหมอได้เลยถ้าใครไม่ว่างสามารถที่จะวิดีโอคอลหรือ FaceTime เข้าไปคุยกับคุณหมอได้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับวันนี้ก็แวะมาอัปเดตผลลัพธ์ล่าสุดให้ดูกันสั้นๆยังไงวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ Have a great day ทุกคนขอบคุณนะครับบ๊ายบาย